สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ไทยนิวออนไลน์นะคะต้องบอกว่าจะพาไปเปิดโพสต์ของคุณแตงโมนิดาก่อนที่เธอเนี่ยจะมีการพลัดตกเรือค่ะ ครั้งหนึ่งเนี่ยเธอเองเคยเหมือนโพสต์เป็นลางอะนะคะ กรณีที่นางเอกสาวอย่างคุณแตงโมนิดาค่ะ อายุ 38 ปี เธอเนี่ยพลัดตกจากเรือสปีดโบ๊ทนะคะกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงท่าเรือพิบูลสงครามตำบลสวนใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีค่ะ ช่วงเวลาประมาณ 22 นาฬิกาของเมื่อกลางดึกวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ท่ามกลางความเป็นห่วงของครอบครัวแล้วก็เพื่อนดาราค่ะ รวมไปถึงแฟนคลับ ถ้าหากย้อนไปดูโซเชียลของคุณแตงโมนิดานะคะ พบว่าล่าสุดเนี่ยเธอเองได้ไปเที่ยวที่ภูเก็ตค่ะ แล้วก็โพสต์เป็นภาพของตัวเองยืนอยู่ริมหาด ท่อนบนเนี่ยใส่บรากับกางเกงขายาวนะคะ พร้อมกับเขียนข้อความบอกว่า The sun sets to rise again ซึ่งหมายความว่าอาทิตย์อัสดงขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็หากย้อนไปเมื่อประมาณวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมาก็คือวันวาเลนไทน์ค่ะ พบว่าเธอเองเนี่ย เหมือนจะโพสต์เป็นภาพคู่กับแฟนหนุ่มพร้อมกับเขียนข้อความว่า Happy Valentine's Day นะคะที่รักวาเลนไทน์ปีที่ 2 แล้วนะ เราผ่านกันมาได้ดีมากๆเลย วันพรุ่งนี้และต่อๆไปยังมีเรื่องราวอีกมากมาย อาจจะเจออุปสรรคเข้ามา เจอกับความทุกข์ทรมาน มีเหตุการณ์ในชีวิตต่างๆ ที่ต้องใช้การตัดสินใจที่ยากขึ้น อุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดที่เราไม่อาจรู้เลย แต่ขอให้ความรักของเราจะยังแข็งแรงแบบนี้ ใส่ใจกันและกัน อดทนซึ่งกันและกัน เข้าใจและให้อภัยกันแบบนี้ตลอดไป #เอาหัวใจผูกกัน ไว้เพื่อเป็นพลังและเติบโตไปด้วยกันนะ ทีนี้ค่ะเรื่องราวเหล่านี้นะคะ ก็อาจจะเป็นลางก็ได้ หรือก็อาจจะเป็นข้อความที่เธอโพสต์ขึ้นเฉยๆ แล้วคนเอามาโยงกันก็ได้นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ เรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยภาวนาขอให้คุณแตงโมเนี่ยปลอดภัยนะคะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม